สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้องเซียนหาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเซียนหาดใหญ่ งวดวันที่1 สิงหา 2568งวดที่8มาเบิ่งกันพี่น้องแต่ว่างวดที่7นั่นหลุดพี่น้องบ่มีจักตัวพี่น้องเลย บ่เข้าเด้อพี่น้องของเพิ่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เพิ่นให้วิ่งล่างเนาะแสดงว่า เพิ่นให้วิ่งล่าง บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ8กับ7บ่มี8กับ7เด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าพี่น้อง เอาใหม่พี่น้องแก้มือใหม่ เฮ็ดจังใดได้เพิ่นทั้งอยากให้เข้า มาเบิ่งกันเพิ่นสิให้ตัวไหนมาแหน่1 สิงหา 68เซียนหาดใหญ่ มาเบิ่งงวดที่8สิเข้าหรือว่าจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกัน 2 2 กับ 0 2 กับ 0 เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเน้น 0 เน้น 0 27 28 คือมา มันมา 26 เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็กลับตัวเนาะ เพราะว่ามันมา เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก มีแต่ว่าล่างอย่างเดียว 06 04 09 เพิ่นให้มาหกคู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาหกคู่ หกคู่นี่คือกลับตัวนำเด้อพี่น้อง กลับตัวนำ เพิ่นบ่ได้ปักหลักเด้ เลขหกคู่หกหางนี่ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้อง เพิ่นเน้นให้ 09 90 งวดที่แล้วเพิ่นก็เน้นให้ตัวเดียวนั่นล่ะ เพิ่นเน้นให้ 82 เลขมันออก 24 งวดนี้เน้น 09 เม็ดเดียว ถือว่ามันใกล้เข้ามา ห้อมเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นบ่มีโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีโค้งสุดท้าย งวดวันที่ 1 สิงหา 2568 เซียนหาดใหญ่ เซียนหาดใหญ่ งวดที่ 8 มาเบิ่งงวดที่ 8 ว่าจะหลุดหรือสิเข้าเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไปนำกัน วิ่งล่าง 2 กับ 0 เพิ่นเน้น 0 ส่วนจับคู่ก็ 27 28 29 แล้วก็ 06 04 09 เพิ่นเน้นให้ 09 ตัวเดียว หางเดียว ถ้าพี่น้องมัก 0 ก็คือ 06 04 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ มักชอบก็หาลอตเตอรี่กัน บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่างวดที่ 8 ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ถ้าบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณเซียนหาดใหญ่หลายครับผม ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม